อ่าเพราะฉะนั้นมาดูมาดูลักษณะของคลื่นสัญญาณบ้างนะครับถ้าหากว่าคลื่นสัญญาณเนี่ยเป็นรูปด้านบนนะ รูปสัญญาณเป็นรูปด้านบนซึ่งเรามักจะแทนด้วยลักษณะของสัญญาณไซน์นะครับนะอ้าวเรามีสัญญาณไซน์นะครับทีนี้ไอ้วงจรที่เราเรียนไปทีแรกเนี่ยนะตรวจระดับแรงดันศูนย์โวลต์เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะครับนะก็คือ ถ้าหากว่าแรงดัน input ถ้าหากว่าแรงดัน input เนี่ยมันมีมากกว่าศูนย์โวลต์ นะ output มันจะมีค่าเท่ากับ maximum เลยของ output ที่ทำได้ max ของมันเพราะฉะนั้น op-amp เจ็ดสี่หนึ่งถ้าจ่ายแรงดันแรงจ่ายให้มันสิบแปดโวลต์บวกลบมันจะจ่าย output ตรงเนี้ยสูงสุดได้บวกสิบห้าแล้วก็ลบสิบห้า ถ้า input มากกว่าศูนย์มากกว่าเท่าไหร่ไม่รู้อะมากกว่านิดเดียวก็ออก output สูงสุดเลยสูงสุดนะครับมันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าแรงดัน input เนี่ยจะน้อยกว่าศูนย์น้อยกว่าเท่าไหร่ก็ได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง โวลต์ก็ได้มันจะตีกลับมาเป็นแรงจ่ายไฟด้านลบทันที แบบนี้ นะครับตีกลับมา ลบสูงสุดที่ทำได้ กับบวกสูงสุดที่ทำได้ ของ op-amp ตัวนั้นนะครับนะเจ็ดสี่หนึ่งคือสิบห้าโวลต์บวกและลบ ตรงนี้ไม่ไม่ถึง สองแสน นะไม่ถึง สองแสน จำไว้นะอันนี้เดี๋ยวตอนสอบได้ก็จะหลอกเอ้ยได้ได้ได้สองแสนจริงเปล่าอะไรเงี้ย ไม่ได้คำตอบคือไม่ได้ อ่ะ บางครั้งเนี่ย เราอาจจะเรียกวงจรตัวนี้ว่าวงจรเปลี่ยนสัญญาณไซน์เป็นสัญญาณ square ก็ได้ square คือแปลว่า สี่เหลี่ยม นะครับอ่าเปลี่ยนสัญญาณไซน์เป็นสัญญาณสี่เหลี่ยมนะ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ อ่ากราฟแกนตั้งคือแรงดันแกนนอนคืออะไรเนี่ย เวลา เอามาดู อีกวงจรหนึ่งดีกว่า เมื่อกี้นี้ วงจร แปดจุดสองจุดหนึ่ง เนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เราต่อขา inverting ไปไหน เราต่อขา inverting ไปไหนเมื่อกี้เนี่ยวงจรเมื่อสักครู่นี้ ต่อลงกาวเนาะ ต่อลงกาวทำให้เราสร้างวงจรตรวจสอบแรงดันศูนย์โวลต์ได้ ทีนี้ถ้าเราไม่ต่อลงกาวเรามาต่อที่ตัวนี้ชื่อ อะไรเนี่ยสัญลักษณ์อะไรเนี่ย แบตเตอรี่นะเราไม่ต่อลงกาวเราพอเราต่อเข้าแบตเตอรี่มันจะกลายเป็นวงจรตรวจสอบแรงดันตามที่กำหนดก็คือเราสร้าง voltage reference ขึ้นมาใหม่ซึ่งไม่ใช่ศูนย์โวลต์แต่เป็น ตรวจสอบแรงดันที่กี่โวลต์ก็ได้ตามที่เราอยากจะได้เราก็สมมุติว่าเราตรวจสอบแรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์เราก็ใส่แบตเตอรี่หนึ่งก้อน แบตเตอรี่หนึ่งก้อนมีค่า หนึ่งจุดห้า โวลต์เนี่ยตัวเนี้ยมันจะกลายเป็นวงจรตรวจสอบแรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์ คำว่าตรวจสอบแรงดัน หนึ่งจุดห้า โวลต์หมายความว่ามากกว่า หนึ่งจุดห้า หรือเปล่าหรือว่าน้อยกว่า หนึ่งจุดห้า โวลต์ เนี่ยแค่นี้ นะครับแต่ถ้าตรงนี้แรงดัน reference ตรงนี้เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนเป็นสามโวลต์นักเรียนจะได้วงจรอะไร อ่าตรวจสอบแรงดันสามโวลต์นะแต่อ่ามีอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือ นักเรียนตรวจสอบแรงดันสามโวลต์ได้แล้วตรวจสอบแรงดันลบสามโวลต์ได้ไหม ได้ไหม ได้นักเรียนก็กลับขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ไง เอาไฟลบเข้าขา inverting ซะมันก็จะกลายเป็น วงจรตรวจสอบแรงดันลบสามโวลต์ทีนี้ลบสามโวลต์หมายความว่า คุณจะตรวจสอบว่ามันน้อยกว่าลบสามหรือมากกว่าลบสาม ทำได้แค่นั้นนะ คือคำตอบก็คือมากกว่า V reference หรือน้อยกว่า V reference แค่นั้นนะครับ คำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ ว่า ถ้าเป็น ไอ ซี เบอร์เจ็ดสี่หนึ่งที่เราเริ่มต้นเรียนกันมาเนี่ยไอ้แรงจ่ายตัวเนี้ยมันจ่ายได้มากที่สุดกี่โวลต์ตัวเนี้ยกี่โวลต์ นักเรียนจะใส่ได้กี่โวลต์ คำคำตอบมีคนตอบถูกแล้วกี่โวลต์ครับ มันต้องตอบว่าไม่เกินอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรนะตอบมั่นใจหน่อยสิตอบถูกแล้วอ่ะ ไม่เกินอะไร ไม่เกินแหล่งจ่ายของตัวเนี้ย ถ้านักเรียนถ้านักเรียนจ่าย Op-Amp แหล่งจ่ายของมันนะบวกลบสิบแปดโวลต์นักเรียนก็ให้ไอ้ตัวเนี้ยได้ไม่เกินสิบแปด นะ แต่ถ้านักเรียนบอกว่าเอ้ยเจ็ดสี่หนึ่งก็จริงแต่ว่าไม่ไม่จ่ายบวกลบสิบแปดอะแต่จ่ายบวกลบเก้าอะไอ้ตัวเนี้ยนักเรียนก็ทำได้แค่ไม่เกินบวกลบเก้าเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เขาจะใช้น้อยกว่านะครับน้อยกว่าแรงจ่ายเพราะว่ามันให้เอาพุตได้ไม่ถึงแรงจ่ายนะมันจะมีหายไปช่วงหนึ่งอ่ะ อ่าทีนี้ ในกรณีที่ เรามี circuit แบบนี้นะครับเราสามารถสร้าง V reference ได้โดยที่ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่มาต่อนะครับมันก็จะทำได้โดยการใช้ความต้านทานสองตัวตรงนี้ ตัวหนึ่งต่อกับแรงจ่ายตัวหนึ่งต่อกาวสองตัวนี้มาต่อกันอีกขาหนึ่ง สร้างแรงดัน reference ขึ้นมา ตามสมการของวงจรแบ่งแรงดัน วงจรแบ่งแรงดันเรียนในวิชาวงจรไฟฟ้าสมการวงจรแบ่งแรงดัน จำได้ไหม ว่า สูตรคือ สูตรคืออะไรครับ แรงดันที่ถูกแบ่งออกมา ถ้าเราจะเอาแรงดันที่ตกคร่อม อาร์ สอง เราก็เอา อาร์ สอง ตั้งหารด้วย อาร์ สอง ตัวเนี้ยรวมกัน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะแล้วก็ไปคูณกับ V บวก V ที่จ่ายให้เราก็ได้สมการที่ตกคร่อม อาร์ สอง แล้วนะครับก็คือตรงเนี้ยที่เขียนให้ นะแต่ถ้าอยากรู้แรงดันที่ตกคร่อม อาร์ หนึ่ง ทำไงครับ อ่าเอา อาร์ หนึ่ง ตั้งหารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะแล้วไปคูณกับแรงจ่ายเราก็รู้แล้ว นะแบบนี้ อ้าวดูรูปสัญญาณแล้วกันนะครับรูปสัญญาณเนี่ยมันจะไม่ตัดตรงตำแหน่งศูนย์โวลต์แล้ว ในในรูปนี้นะครับก็คือถ้าเราให้แรงดัน reference มีค่าเป็นบวกนะมีค่าเป็นบวกบวกเท่าไหร่ไม่รู้แหละนะครับแต่ยังไงก็ไม่เกินแรงจ่ายนะบวกตัวเนี้ยคือบวกเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าไม่ไม่เกินแรงจ่าย สมมติว่าเราตั้งไว้แล้วนะครับเวลากราฟ output มันจะตัดเนี่ยมันจะตัดที่เส้นตรงนั้นอะว่า แรงดัน reference ที่เราให้ไปเนี่ยมากกว่าหรือน้อยกว่านะครับถ้าตรวจแล้วว่ามันมีค่ามากกว่าแรงดันอ้างอิง นะมันก็จะมีค่าเป็น output เนี่ยเป็น maximum ของ output ที่ทำได้เลยนะ ส่วนถ้ามันน้อยกว่าก็จะตกลงมาที่ลบ ลบ output maximum เหมือนกันนะตัวเนี้ย นะมันจะตีกลับลงมาอีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อแรงดัน input เนี่ยน้อยกว่า V reference เห็นไหมมันจะตีลงมากลับเป็นตัวนี้ เพราะฉะนั้นรูป square wave ตรงนี้มันจะไม่สมมาตรและระหว่างบวกกับลบเนี่ยมันจะไม่สมมาตรกันเห็นไหมมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะ อ้าวทีนี้ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาทดลองดูนะครับว่าสมมุติว่า circuit ของนักเรียนเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับอาจารย์จะให้นักเรียนเนี่ยลองคำนวณดูในชีตไม่มีนะในชีตเนี่ย เดี๋ยวจะให้ลองคำนวณเองนะครับแบบเดิมเมื่อกี้เนี่ยแบบแบบสัปดาห์ก่อนนะครับสมมุติว่าเราต้องการจะตรวจสอบแรงดันสามโวลต์นะครับสามโวลต์ให้นักเรียนกำหนดค่าความต้านทานตรงนี้มาเนี่ย ทำยังไงเราจะตรวจสอบสร้างวงจรตรวจสอบแรงดันสามโวลต์ได้เอาบวกสามโวลต์นะบวกสามโวลต์ นักเรียนหาค่าความต้านทานสองค่านี้มา แล้วก็ตั้งค่า V V บวกตรงนี้ขึ้นมาเองว่านักเรียนจะเอากี่โวลต์ อ้าวคำนวณครับอ้าวคำนวณเองของใครของมันนะครับสามอย่างที่ต้องได้มานะครับนักเรียนกำหนดค่า V บวกขึ้นไปก่อนนะ V บวกแล้วก็หาค่า R สองค่ามา อยากได้ตรวจระดับแรงดันสามโวลต์เราจะต้องให้ค่าอะไรลงไปบ้างอ้าวคิดเองนะครับคิดเองคำนวณเองในกระดาษในสมุดของนักเรียนเอง ลองทำดูนะครับข้อสอบก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับให้ให้หาค่ามาเลย ทุกตัวใส่มา V V reference เนี่ย R R E F เนี่ยตรงนี้ต้องการสามโวลต์ เราจะทำยังไง เอาค่า R มาแล้วก็เอาค่า V บวกเอ่อบวก V ตรงนี้มา ใครงงก็กำหนดขึ้นมาก่อนกำหนดความต้านทานขึ้นมาตัวหนึ่งก่อนแล้วก็ความต้านทานที่เหลือก็คำนวณออกมา ครับ คือเราต้องเลือกขึ้นมาก่อนหนึ่งตัวคุณจะใช้เท่าไหร่ก็ได้เลือกขึ้นมาเองหนึ่งตัวแล้วก็ตัวที่เหลือก็คำนวณเอา เครื่องคิดเลขมาคำนวณกัน ก็ต้องกลับสมการหน่อยนะครับกับกับสูตรกลับไปกลับมาอยากได้ อาร์ สอง เนี่ยสูตรมันคืออะไรก็ใช้ย้ายข้างกันย้ายข้างเป็นไหมย้ายข้างไป ใครสงสัยทำไม่ได้ถามนะครับถาม V บวกใส่ลงไปเองครับเจ้ากี่โวลต์ ฮะอยากอยากได้ตรงนี้สามโวลต์ทีนี้ไอ้ V บวกเนี่ยเวลาเราตั้งเราก็ต้องตั้งมากกว่าสาม ครับ อะไรครับ
เหลือสองอย่างละร้อย
อย่างละร้อย เอ่อเวลาใช้จริงอาจจะใช้เป็นหน่วยเป็น K นะครับก็ หนึ่งร้อย เค กับ สองร้อย เค อย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าเอ่อ V บวกเราหกโวลต์ใช่ไหม อืมอืมใช้ได้ครับ